สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดค่ะ เมื่อภรรยาของอุริอาทราบข่าวว่าอุริอาสามีของตนเสียชีวิตแล้ว นางก็คร่ำครวญด้วยเรื่องสามีของนาง เมื่อสิ้นการไว้ทุกข์แล้ว ดาวิดก็ส่งคนไปให้พานางมาที่พระราชวัง และนางก็ได้เป็นมเหสีของพระองค์ ประสูติโอรสองค์หนึ่งให้พระองค์ แต่สิ่งซึ่งดาวิดทรงกระทำนั้นไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า เมื่ออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วเรารู้สึกเช่นใด หากเป็นนวนิยายประโลมโลกเราคงพูดออกมาว่าว่าแล้วไง แต่นี่คือความจริงที่พระเจ้าเปิดเผยให้เราเห็นและรู้รายละเอียดแห่งการบาปตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง การได้มาซึ่งนางบัตเชบาเป็นการได้มาแบบที่ไม่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าเลย มีอาจารย์ท่านหนึ่งได้เคยชี้แจงเพิ่มเติมว่า นางบัตเชบาแม้จะเป็นมารดาของกษัตริย์โซโลมอนผู้ยิ่งใหญ่ แม้จะเป็นหนึ่งในต้นตระกูลของพระเยซู แต่ชื่อของนางบัตเชบากลับไม่ถูกบันทึกในพงศ์พันธุ์ของพระเยซูในพระธรรมมัทธิวเลย ซึ่งเราอ่านได้จากพระธรรมมัทธิวบทที่หก บทที่หนึ่งข้อหก พระคัมภีร์บันทึกแต่เพียงว่านางที่เคยเป็นภรรยาของอุริอาแทน ไม่มีชื่อบัตเชบาอยู่ในพงศ์พันธุ์ของพระเยซูให้พวกเราได้เรียนรู้ การที่ดาวิดใช้วิธีการบาปด้วยการฆ่าคนบริสุทธิ์เพื่อให้ได้มาการได้มาด้วยการครอบครองนางบัตเชบานี้ เราคิดเห็นอย่างไร ในชั้นเรียนพระคัมภีร์เราเคยอภิปรายกันถึงความคิดของนางบัตเชบาว่าเหตุใดจึงยอม ก็ได้คำตอบที่ค่อนข้างจะไปในทางเดียวกันว่าสถานภาพสตรีในยุคนั้นต่ำกว่าบุรุษ และโดยเฉพาะดาวิดเป็นกษัตริย์ ทำให้บัตเชบาไม่สามารถต่อต้านหรือขัดขืนได้ มันแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ดาวิดทำผิดบาป แต่เพียงผู้เดียว และบาปนี้ก็ส่งผลต่อครอบครัวของดาวิด พระเจ้าทรงเที่ยงธรรมเสมอ ดาวิดและครอบครัวจะได้รับผลจากการกระทำครั้งนี้เช่นใด เชิญเราติดตามกันต่อไป ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน